สวัสดีครับ พี่น้อง ติดตามมวลน้ำนะครับ ติดตามมวลน้ำครับ ตอนนี้ Winya ออกจากท่ากระเสริมมานะครับ ตรงที่ว่าทางเลี้ยวออกจากน้ำพองมานะครับ Winya สิเลี้ยวมาทางบ้านโคกบักเปงนะฮะ โคกเปงหรือหนองเปงนะครับ บ่แน่ใจนะครับนะ น้ำขึ้นฮอดนาไฮ่อ้อยเขาเจ้าแล้วครับ น้ำพอฝั่งพองอยู่นี่ครับ มันเอ่อขึ้นมาท่วมแล้วนะครับ ท่วมว่าอ้อยเพิ่นแล้วนะครับนะ เนี่ยถนนเส้นนี้เปรียบเบิ่งแล้วเหมือนคูกั้นน้ำพี่น้อง อันนี้ไปน้ำพองนะครับนะ อันนี้ไปน้ำพอง เส้นนี้ไปขอนแก่นนะครับ ไปขอนแก่น พี่น้องมาสังเกตตรงนี้เด้อ น้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าทางตรงๆ เฮาเสียบตรงๆ สินะครับนะ ประมาณเมตรหนึ่งน้ำสิล้นถนนเลยนะครับนะ เบิ่งฝั่งพี้พี่น้องบัด เบิ่งฝั่งพี้ สิเห็นเลยว่าสูงกว่ากันเป็น 5-6 เมตรนะครับ เนี่ย ข้าวเขาเจ้าล้มระเนระนาด เพราะลมพัดนะ ความงามของข้าวนะครับนะ ความงามของข้าว แต่ถ้าเกิดว่าน้ำล้นมาฝั่งนี้ได้นะครับ พี่น้อง ประชาชนด้านนี้เดือดร้อน ผมสิเริ่มเข้าใจอยู่ครับ พอเริ่มนำมวลน้ำมาเรื่อยๆ นี่ เขื่อนอุบลรัตน์ที่ปล่อยน้ำหลายบ่ได้นี่ครับ คันปล่อยหลายนี่ล้นฝั่งพอง ล้นฝั่งพองสิลงมานาของพี่น้องประชาชนนี่ แล้วสิเสียหายมากมายเลยครับพี่น้อง เบิ่งให้ดีแล้วเสียหายมากมายเลย ขนาดนี้ท่วมแล้วครับ ท่วมป่าอ้อยเขาเจ้าแล้ว บริเวณนี้ ออกจากบ้านหนองเปงมานะครับ น้ำทะลักมาตลอดเลยครับเนาะ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งข้างหน้าพี่น้อง เขาเจ้าว่าน้ำทางพุ้นมันหลายเนาะ ติดตามเบิ่งครับ สังเกตนะครับพี่น้อง ด้านซ้ายมือ Winya นี่ลึกประมาณ 3-4 เมตรนะครับ ลึกลงไปถึงงานนาเขาเจ้าเนาะ แต่ด้านนี้มีน้ำ เห็นไหมครับ ก็บ่งบอกให้ว่า ด้านขวามือ Winya นี่ คันน้ำเลยถนนเข้ามานะ ท่วมทุ่งนาเขาเจ้าแน่นอนนะครับ แนมไปเห็นน้ำขาวจากภาคแล้วพี่น้อง เห็นปะ น้ำขาวเริ่มทะลักขึ้นมานะครับเนาะ คือน่าเห็นใจเด้พี่น้องนี่ ข้าวกำลังแก่ เห็นปะ กำลังแก่แล้วงามซ้ำ ข้าวเจ้างามซ้ำเนาะ ถ้าเกิดว่าล้นถนนมาได้ หรือทางเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำมากกว่านี้ Winya ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ท่วมเนาะ โอ้ นี่เขาเจ้าได้กั้นน้ำแท้ๆ ในคลองนี่พี่น้อง ไปดูตรงนี้ ไปดูตรงนี้กัน เป็นจังใดพี่น้อง ให้พาไปเบิ่ง ครับ Winya ก็แปลกใจว่าน้ำคือบ่มาท่วมฝั่งพี้ นี่ เขาเจ้าเอาแมคโครมาจกดินถมไหมครับ เอาดินถม นี่ ดูนะครับ กันบ่ให้น้ำทะลักเข้ามาในคลองนี่ เห็นปะ นี่น้ำพี่น้องนี่ น้ำจ่ออยู่แล้ว สะพานตรงนี้น้ำจ่อแล้ว เห็นปะพี่น้อง เนี่ย นะครับนะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นฝายเลยครับ กั้นทะนังน้ำเลย เอาแมคโครมาดันแล้วบดถนนลงไปนี่ เห็นปะ นี่น้ำลงสิ เห็นปะพี่น้อง เนี่ยสะพานเห็นปะครับ สะพานถนน พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า นาฝั่งนี่เตี้ยเป็นเตี้ยลุ่ม น้ำคือบ่มี เพราะว่าเขาเจ้ากั้นไว้บ่ให้น้ำทะลักเข้ามาทางพี้ นี่เห็นปะ Winya สิลองออกทันทีว่า โอ้ เป็นจังซี่เอง ถ้าสมมุติว่าเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่มระดับน้ำ ปล่อยน้ำเพิ่มขึ้น น้ำสิขึ้นมาประมาณ 2 เมตรหรือ 3 เมตรนี่ ผมว่าเรียบร้อยนะครับ ก็น่าเห็นใจอยู่ว่า เขาเจ้าก็มองความเสียหายของประชาชนตรงนี้เนาะ เขากำลังเก็บเกี่ยวนะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าหัน Winya ย่างไปใต้สะพานนี่แม่นบ่ มาเบิ่งตรงข้ามกันทีนี้ครับ มาเปรียบเทียบน้ำระหว่างฝั่งขวามือ Winya กับฝั่งซ้าย เป็นจั่งใดครับ นี่ น้ำขึ้นขนาดนี้ครับ ผมพอสิมองออกอยู่นะว่า ถ้าเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยระบายน้ำเพิ่มขึ้นอีกนะพี่น้องนะ เนี่ย ฝั่งนี้เป็นหยังจั่งมีน้ำ เห็นบ่ ฝั่งถนนฝั่งนี้ ฝั่งพองนี่ฮะ น้ำล้นฝั่งพองขึ้นมาแล้ว ในโซนนี้นะครับเนาะ เนี่ย ในโซนนั้นเขาเจ้าก็พยายามสิบ่ให้มีน้ำลงไป เพราะว่าข้าวพี่น้องประชาชนที่กำลังแก่ แม่นบ่ กำลังสิได้เก็บเกี่ยวนะครับเนาะ คิดเบิ่งว่าบ่น่าเห็นใจนะครับเนาะ ด้านนี้ไปอำเภอน้ำพอง ด้านนี้เข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับ Winya ก็เลยมองว่า ถ้าดีแล้วที่ถ้าเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำเพิ่มมาอีกเมตรถึง 2 เมตร ที่นี่ท่วมแน่นอนครับ ถนนตัวนี้ท่วม ทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวปลาประชาชนด้านโน้นคงจะเสียหายกันมากมายนะครับเนาะ Winya คาดว่าเป็นจังซั่นแน่นอนนะครับเนาะ เขาเจ้าที่ลงทุนมาถมคลองตรงนี้แม่นบ่ครับ เนี่ย ถมคลองตรงนี้เลย เห็นบ่ เนี่ยพี่น้อง คลองคักๆเลยครับเนี่ย สะพานคลองเนี่ย เบิ่งระดับน้ำ เบิ่งระดับน้ำ ดูระดับน้ำตรงนี้กับทุ่งนา ห่างกันประมาณถึง 2-3 เมตร น้ำสูงกว่านาอีกประมาณ 4 เมตร 3 เมตรถึง 4 เมตรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดน้ำทะลักไปเรียบร้อยนะครับเนาะ เข้าใจแล้วครับ เริ่มจะเข้าใจแล้วครับ ครับพี่น้อง Winya ขับรถออกจากพานตรงนั้นมาประมาณครึ่งกิโลนะครับ มาเจอมวลน้ำเต็มที่เลยครับพี่น้อง ท่วมนาเขาเจ้าแล้วเห็นบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้า ไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ ว่ามันเกิดอิหยังขึ้นกับเขาเจ้าเด้ ข้าวเห็นบ่ ข้าวกำลังโกงเห็นบ่ครับ ถอกแก่แล้วกำลังโกง ตรงนั้น Winya เห็นข้าวเหลืองเออเห็นปะ ตรงนั้นเห็นปะ ข้าวเหลืองๆ พี่น้อง แก่แล้ว แต่น้ำเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ บ้านเป็งนะครับ บ้านหนองเป็งเพิ่นว่านี่ บ้านหนองเป็งนะครับเด้อ ถนนเส้นนี้เข้าไปทางเมืองขอนแก่นเนี่ย เหลียวไปนี่เห็นเบิดน้ำคือทะเลครับ น้ำตรงนั้นมาแต่ไส เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยว Winya สิไปเบิ่ง พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตรงนี้มาจากไส มาจากฝั่งพอง ล้นมาจากช่องใดมุมใดของน้ำพองนะครับเนาะ โอ้ เห็นใจอยู่ครับเนาะ นี่แหละพี่น้อง ความเสียหายเกิดขึ้นแบบนี้ อยากให้พี่น้องติดตามนะครับ ว่าเกิดขึ้นมาได้จังใด น้ำมันเกิดจังซี่ บ่แม่นว่าเกิดทุกปีนะครับ เขาเจ้าเฮ็ดนานี่ เขาเจ้าบ่ฮู้ว่าน้ำสิท่วมดอก พอเฮ็ดแล้วน้ำท่วม พอสิได้เกี่ยวแล้วท่วม ก็รู้สึกว่าเสียกำลังใจ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเนาะครับเนาะ ผมบ่ได้โทษผู้ใดเด้อครับเด้อ โทษธรรมชาตินะครับ มันเกิดขึ้น เฮาบ่ฮู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น รู้แต่วันเกิดวันตายไม่รู้ เว้าซื่อดอกพี่น้อง แม่นบ่ เฮานี่คือกัน เขาเจ้าเฮ็ดนาก็คิดว่าได้เกี่ยวข้าว ได้เก็บเกี่ยวข้าว แต่แล้วมันก็เป็นจังซี่นะครับ อ้าว ติดตามเบิ่ง น้ำมวลนี่มาจากไส จั่งอากลากเต็มไปเบิดทุ่งนาตรงนี้ ประมาณ 100-200 ไร่ แนมไปกว้างขวางปุ๊บนี่ครับ แนมไปติดตามเบิ่งพี่น้อง มันน้ำตัวนี้มาจากไส เข้าทางไหนมา ครับ Winya ขับรถมานะครับ ออกจากที่ตรงแนมเห็นข้าวขาวอากลาก ไอ้น้ำขาวอากลากในป่าข้าวนะครับ มาประมาณ 500 เมตรนะครับ มันมีสะพานตรงนี้ยาวประมาณ 40-50 เมตรนะครับ ความยาวของสะพานตรงนี้ไป เป็นคลองน้ำนะครับ คลองน้ำนะครับ คลองน้ำที่นี่ ก็เลยบ่มีวิธีสิแก้คลองน้ำตรงนี้นะครับ เพราะว่าสะพานมันยาวแม่นบ่ คลองอาจสิลึกนะครับเนาะ คลองยาว แล้วก็น้ำอาจสิลึก อาจสิบ่สามารถที่กั้นน้ำตรงนี้ไว้ได้นะครับเนาะ น้ำก็เลยทะลักเข้าไปสู่ไฮ่นาพี่น้องประชาชนอยู่ทางพี้ คือข้าวกำลังเกี่ยว แล้ว Winya มาเห็นตรงนี้สิเป็นคอกเป็ดเขาเจ้านะครับ แต่เป็ดบ่จมน้ำดอกครับพี่น้อง เป็ดบ่จมน้ำดอก แต่ว่าเป็ดอาจสิบ่มีหม่องอยู่ อาจสิขึ้นที่สูงนะครับเนาะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เด้อ เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่คลองใหญ่นะครับ เป็นคลองใหญ่นะครับ Winya ถ่ายคลิปอยู่หม่องหั้นที่ว่าน้ำข้าวงามแต่น้ำขาวลาก เลยเห็นว่าตรงนี้แหละที่น้ำเข้าไปสู่ไฮ่สู่นาพี่น้อง อยู่ตรงข้างหน้า Winya แม่นบ่ครับ ด้านนี้ด้านซ้ายที่หันหน้า ขับรถหันหน้าไปทางเมืองขอนแก่นนะครับ หันหน้าทางเมืองขอนแก่น อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นภาพแบบนี้นะครับ ที่ Winya มาเก็บภาพบ่ได้ว่ามาใส่ร้ายผู้ใดนะครับ Winya มาเก็บภาพหมายถึงว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ มันเกิดขึ้นทุกปีหรือไม่นะครับ เกิดทุกปีหรือไม่ หรือว่าเพิ่งจะเกิด หรือว่าจั่งใด Winya บ่มีข้อมูลนะครับ Winya ก็มาติดตามมวลน้ำให้พี่น้องเห็น แม่นบ่ครับ ว่าวันนี้วันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2564 เหตุการณ์อย่างนี้ สถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น ปี 64 เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย Winya ก็จะมาเก็บภาพตรงนี้ให้ FC ดู ได้เห็นได้ทราบด้วยกันนะครับ นี่มาเบิ่งด้านนี้บัด ด้านฝั่งพองพี่น้อง นี่ ด้านนี้คือด้านแม่น้ำพองอยู่ฝั่งนี้นะครับ น้ำก็เลยมากับห้วยนะครับเนาะ เนี่ยท่วมไปเบิดเลยพี่น้อง โซนนี่ท่วมไปเบิดเลย เห็นปะ น้ำเลยมากับห้วยกับบึงกับหนองครับ น้ำทะลักเข้ามา เห็นปะครับ พี่น้องมีผลกระทบเบิด ผมก็เริ่มสิเข้าใจว่าเขื่อนอุบลรัตน์ถ้าระบายน้ำมากกว่านี้ คิดว่าประชาชนแถวนี้ได้ผลกระทบเบิดครับ มีผลกระทบเบิด ป่าเขาแถวนี้ก็สิบ่เหลือเลยนะครับเนาะ ครับ อีพ่อ คุปีท่วมบ่แบบนี้
บ่แล้ว คันบ่ปล่อยลงมามันก็บ่ท่วมเด้ล่ะ
จักปีแล้วจังท่วมแบบนี้พ่อ
ปี 54 ปีนี่นะ
60
60 ก็ท่วม
60 ก็ท่วม 54 45 ก็ท่วม
ท่วมแบบนี้แม่นบ่พ่อ
แบบนี้
โอ้ หนักกว่านี้
หนักกว่านี้อีก
ครับ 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 หนักกว่านี้เลยบ่
หนักกว่านี้ ป่าเขาเหลียวบ่เห็น
เพราะว่าอันนี้เขาเจ้าบ่ปล่อยน้ำลงมาหลายเนาะ
นี่จังสิหยุดส่ำใดบ่
เพราะว่าผลกระทบเนาะ อีพ่อ ทางพี้เนาะ
เสียแล้ว
ทางเหนือเขื่อนก็ท่วมอีพ่อ
เอาส่ำนี้ได้ก็ดีนี่
แม่นบ่ คันได้ส่ำนี้เนาะอีพ่อเนาะ
แม่น ก็บ่ยังเสียหายหลายสินะ
ครับ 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 โอ้ อยากแจ้งถ้าให้เพิ่นได้ทราบเนาะอีพ่อเนาะ
โอ้ เสียหายนี่เดี๋ยวมันนี่
เขากำลังสิเกี่ยวได้เนาะอีพ่อเนาะ
ว้าย
เฮ็ดจังใดได้เนี่ย
วันที่ 10 นี่ก็ได้เกี่ยวแล้ว
นั่นแหละ โอ้ อีพ่อ ภาวนาบ่ให้นั่นเนาะว่าเนาะ ฝนตกบ่เมื่อคืนอยู่นี่ น่ะ อยู่บ้านผมก็ตกได้ อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้ น้ำจากเขื่อนมันหลาย อีพ่อได้ติดตามเขื่อน น้ำเขื่อนหลายไหมครับ
เขาลดลงจักหน่อยบ่เดี๋ยวนี้
อยู่ 35 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเขาจะปล่อยอยู่ตอนนี้
โอ้ย
คันปล่อยมากกว่านี้ผมว่ามันสิหนักกว่านี้
ตัวนี้มันยังยกได้นี่ มันยังดันอยู่เลย
ครับ ยังดันอยู่พ่อ เพราะว่าน้ำมันซีมันหลาย เพราะน้ำซีลงมาหลาย มันมาดังกันไหม ครับ ครับ ครับ
ปี 54 เขาอัดได้นี่
อัด ครับ หาที่การนี่พ่อนี่
แม่นอัด
ปกติมัน
ปีนี้หังบ่มีผู้ใดมาวางได้จักเที่ย
ปกติน้ำมันเลิกบ่ในคลองมันเลิกบ่อีพ่อ
เลิกอยู่ทั้งเลิกเดียวนี่
มันก็ท่วมหัวพุ่นแล้ว
อืม
คันช่วงทางไหนมันบ่เลิกแล้วมาตามันนั่นเพียงหัวนี่เพียงข้อเท่านี้มันนั่น
ครับครับครับ โอ้ยนะ
กันปกติมันก็น้ำเพียงพอนี่ล่ะ
อืม ก็พอเป็นตาอัดได้ในพ่อเนาะ
แต่ว่า ย่ามน้ำเขาน้ำขึ้นจังซี่เขาเจ้ามาอัด
อืม
ทุกปี
คือเขาเป็นจังซี่เสียหายหลายก็เขาแก่แม่นบ่พ่อ
แม่น
เขาสิเป็นน้ำนมนี่มันคือนั่นเสียเลยเนาะเกี่ยวก็เกี่ยวบ่ได้แม่นบ่พ่อ
มันรีบเลยเกี่ยวบ่ได้แล้ว
อื
คันของแก่มันก็พอเกี่ยวได้กินข้าวดำ
ม ครับคันเขาแก่เฮายังสิมุดได้เกี่ยวได้พอได้กินแม่นบ่
น้ำมันเลี้ยงน้ำมันอยู่ดอกซ้ำนี่เข้าไปแล้ว
ครับครับครับ อืม
นี่น้ำเข้าไปแล้ว
แต่ว่าท่านบ้านท่วม
บ่ท่านเบิ่งจักเที่ย
ครับครับ
เบิ่งซ้ำเก่าบ่มันก็ซ้ำเก่า
โอ้ขอบคุณหลายพ่อเนาะนี่เขาเอิ้นเขตหยังบ่บ้านเฮานี่บ้าน
เขตน้ำพอง
เขตน้ำพองเอานี่อยู่ยังเขตน้ำพองอยู่ติ
ครับ
เอ้า
ฮอดห้วยพุ่น
นั่นไปฮอดไว้นั่น
โอ้น้ำพองโอ้น้ำพองยังฮอดอยู่บุญอยู่ โอ้นี่ยังเขตน้ำพองผมคิดว่ามันเขต อำเภอเมืองขอนแก่นเลยเด้นี่โอ้ยังเขตน้ำพองอยู่ครับครับครับ
บ่เขตน้ำพอง
ห้วยตีนบ้านพุ่นมองรถ
เขตอำเภอเมืองบ่ท่วม
บ้านหยังอีพ่อ บ้านหยังกันข้างหน้าเฮานี่บ้านหยัง
โคกทา
โคกทาบ้านโคกทาเนาะ
ครับ
ครับครับครับขอบคุณหลายอยากได้หยังถ้าเกิดว่ามีคนมาซอยอยากได้หยังตอนนี้
ซอยแบบไหนซอยไว้หรือซอย
ก็ซอยให้ได้เฮาพ่อยังชีพไปก่อนนี่เป็นถุงยังชีพมีเจ้าหน้าที่เขามาไป
บ่
ครับครับเดี๋ยวผม
บ่มีไฟ
มีหน่วยงานใด
จะเป็นซื้อให้
จักคน
ท่านมีหน่วยงานใดมาลงมาเบิ่งดอก
อ๋อบ่ทันมีแม่นบ่ครับขอฝากนะครับเด้อพี่น้องขอฝากFC
แม่น
ผู้ใจบุญหรือจังใดก็ลงมาเบิ่งพี่น้องเฮาผู้เขาเจ้าเดือดร้อนนะครับเนาะ
ครับ
เป็น ถุงยังชีพหรือ
แม่นข้าวสารอาหารแห้งนี่ล่ะ
ก็ได้ยังก็ได้แต่ว่าเป็นน้ำเครื่องดื่มเครื่องหยังก็ลงมานะครับเด้อ
อันนี้ก็ดีหมด บ่ทันลงมาซอย
นะครับ ครับผมครับผม
เจ้า
ครับตอนนี้ Winya อยู่ลำน้ำพองตรงบ้านโคกท่านะครับเนาะตรงบ้านโคกท่า พี่น้องที่ Winya ไป เบิ่งน้ำเนาะอ่ะเขาเจ้ามาเฮ็ดสัญลักษณ์น้ำให้เบิ่งนะครับ นี่ ตรงข้อสะพานตรงนี้นะครับเขาเจ้า ให้เบิ่งที่ว่า มวลน้ำขึ้นสูงขึ้นต่ำนะครับสิอยู่นี่เขาเจ้าสิเบิ่งนะครับ ตรงนี้เลย ไปเบิ่งครับ น้ำหมองน้ำพองนะครับเนาะ บ้านโคกท่านะครับบ้านโคกท่า Winya เลี้ยว หัวลงมานะครับบ้านโคกท่านะครับเนาะ สะพานแม่น้ำพอง มุมนั่นมุม ที่ว่า Winya ลงไปคุยน้ำผู้เฒ่าว่างั้นเนาะ ด้านโน้นนะครับที่ Winya มาหันเข้ามานี่เลยมาบ้านโคกท่ามานี่นะครับเนาะ ตรงนั้นเป็นตาและโตนศาสตร์ผู้เฒ่านะผู้เฒ่าว่า เขาน่ะหันแก่แล้วบ่เป็นหยังเกี่ยวได้นะครับ แต่ว่าเขาที่เป็นน้ำนมอยู่นี่มันเกี่ยวบ่ได้เกี่ยวมากก็จักสิเฮ็ดหยัง นะครับก็เสียหายนะครับ ก็จักสิเฮ็ดจังไดนะครับนะเนี่ย น้ำพองนะครับนี่ เนี่ยตัวน้ำพองนะครับ เนี่ย น้ำไหลเวิร์ดท่วมฮอดพี้แล้วมาครับ น้ำเป็นหยังสีแดงอยู่ที่บ่เข้าใจ น้ำแสดงว่าน้ำเซาะถนนมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ตามน้ำตลิ่งในโซนตลิ่งสูงๆสิก็ยังบ่ท่วมปานใดเด้ครับ ตลิ่งสูงสิบ่ทันท่วมปานใด ก็ยังพอได้อยู่เด้ครับเนาะ ก็ยังพอ แต่ว่าน้ำแห้งมาก เพราะน้ำแห้งมากเลยตรงนี้ บ้านโคกท่าเด้อครับ ตรงบ้านโคกท่านะครับ ตรงหน้าโรงเรียนบ้านโคกท่าเลี้ยวลงมาเลยนะครับเนาะ นะครับ ยังเป็นเขตอำเภอน้ำพองนะครับ ตรงคลองตรงเนี้ยแบ่งแยกกันนะครับเนาะ ฝั่งที่ Winya ถ่ายอยู่ตัวนี้ เป็นอำเภอน้ำพองนะครับ เนี่ยเบิ่งพี่น้อง ท่วมฮอดพุ้นแล้ว แต่ว่าบ่ทันล้นตลิ่งนะครับ บ่ทันล้นตลิ่งเนาะ นะครับ เนี่ยเบิ่งพี่น้อง น้ำยังแห้งอยู่ ปาพี่น้องอยู่ทั้งโซนเหนือสะพานบ้านโคกท่าตรงนี้เนาะ ขึ้นไปจักหน่อยนี่ครับ เขตน้ำพองนี่สิท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาเบิดแล้ว เพราะว่ามันเป็นคลองต่อจากน้ำพองเข้าไปนะฮะ คลองที่แยงออกไปทั้งไฮ่นาพี่น้องประชาชนนะครับเนาะ ก็รู้สึกว่าตรงนั้นได้รับผลกระทบมากนะครับ ได้ผลกระทบมากๆ ข้าวบ่ได้เกี่ยวเลย บ่ได้เกี่ยวเพราะ เป็นหยังจั่งบ่ได้เกี่ยว เพราะว่าหนึ่ง ข้าวบ่แก่นะครับ ข้าวมันบ่แก่ แม่นบ่ครับ ข้าวเป็นพอน้ำนมนี่ มันก็เกิดให้เกี่ยวบ่ได้ เก็บเกี่ยวบ่ได้นะครับ เก็บเกี่ยวบ่ได้นะครับ คันแก่แล้วสิเลยดีกว่า เขาเจ้าว่า ก็ยังสิได้เก็บเกี่ยวได้นะครับเนาะ อ้าว นี่สะพาน Winya อยู่ตรงสะพานนี่ครับ สะพานฉลองนะครับ สะพานฉลองขอนแก่น 200 ปี กรมโยธาธิการกระทรวงมหาดไทยนะครับ 2541 นะครับ นี่สะพานตรงนี้ด้วย <laughs> ครับ ครับ นี่ครับ นะครับ Winya ยืนอยู่นี่เลย ยืนอยู่นี่เลยครับ สะพานฉลองขอนแก่นนะครับ 200 ปีนี่ น้ำพองไหลมาจากมุมนี้ เห็นไหมพี่น้อง น้ำพองไหลมาจากมุมนี้ มุมนั่นที่ว่าเข้าไปไฮ่นาพี่น้องประชาชนเห็นปะ เป็นฮูสวอเข้าไปเห็นปะครับ ตรงนั้นล่ะเป็นหนอง มันเป็นหนองอยู่ด้านในครับ สำหรับน้ำออกน้ำเข้า เพราะน้ำพองหนุนแม่นบ่ หนุนขึ้นมาปุ๊บ น้ำก็เลยทะลักเข้าไปในหนองนาเขาเจ้า หนอง พอน้ำท่วมหนองล้นหนองก็ไปล้นใส่ท่วมไฮ่ท่วมนาพี่น้องปึ๊ดเลยครับพี่น้อง จั่งซั้นล่ะ พี่น้องเห็นแล้วก็น่าสงสารเนาะ ตรงนี้ Winya ก็นำมวลน้ำลงมาจนว่าถึงสิเข้าเมืองขอนแก่นแล้วเนาะสิถึงเมืองขอนแก่นแล้วนะครับ Winya ก็บ่มีหยังหลายก็อยากให้ FC เห็นสถานการณ์หรือเหตุการณ์แบบนี้นะครับเหตุการณ์แบบนี้ นะครับให้พี่น้องได้เห็น ปีนี้ปี 64 นะครับเด้อวันนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2564 นะครับนะ นี่ครับเบิ่งความแห้งของน้ำ เฮ้ยพี่น้องความแห้งของน้ำขนาดนี้เลย นะครับ Winya ก็ขอเอาใจช่วยนะมาเห็นตรงนี้แล้วก็ภาวนานะครับบ่อยากให้ ฝนตก ผมรู้สึกว่าบ่อยากให้ฝนตกมาอีกแล้วให้น้ำเขื่อนอุบลรัตน์เฮา นิ่งๆนะครับ เพราะว่าสิบ่ได้ระบายน้ำลงมาแห้งหรือบ่ได้ท่วมไร่ท่วมนาประชาชนแบบนี้นะครับเนาะ เหลือโตนซาดกันนะครับเนาะ ก็บ่ได้ไปโทษว่า เขื่อนน้ำหลายน้ำหน่อยน้ำมันเกิดจากธรรมชาตินะครับเนาะ แล้วเฮาแก้ปัญหากันจังใดก็ย้อนว่า มันเกิดปัญหาเฮาถึงว่า แก้บ่ได้เฮาก็ได้แต่ช่วยเหลือกันนะครับเนาะ ช่วยเหลือกันไป นะครับ ครับบ่มีหยังหลายพี่น้อง Winya ก็ติดตามมวลน้ำตัวนี้นะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับเนาะที่ให้กำลังใจ Winya Winya ก็พยายามติดตามมวลน้ำพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องเห็น เหตุการณ์หรือสถานการณ์ปัจจุบันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับเนาะ ถึงว่า ถ่ายคลิปวันที่ 28 ตุลานี่ก็จริงแต่ว่าอาจจะปล่อยคลิป วันถัดไปเด้อครับเด้อ แต่ละมื้อเหตุการณ์เกิดมาบ่คือเก่านะครับบ่คือกันนะครับเนาะพี่น้องจังได๋ก็ ชมเป็นข้อมูลนะครับว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ได้ ระบายลงมานี่ ได้รับผลกระทบแบบใดแน่ พี่น้องที่รับผลคือผลกระทบได้รับผลกระทบก็คือข้าวบ่ได้เกี่ยวนะครับผู้น้ำท่วมแม่นบ่ผู้น้ำบ่ท่วมก็โอเคอยู่ นะครับจังซั่นล่ะพี่น้อง Winya ก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องเฮาเนาะ ทุกคนเฮ็ดนามาเบิดปีเบิดชาติลงทุนไปบ่น้อยนะครับ พอสิได้เกี่ยวแล้วเขาก็เสียหาย บ่ได้โทษผู้ใดนะครับโอ้โหธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นนะครับเนาะ ก็ขอกำลัง ใจช่วยกันนะครับขอขอบคุณ FC ที่ติดตามให้กำลังแรงใจ Winya นะครับเนาะเดี๋ยว Winya สิ พยายามไปติดตามข้อมูลน้ำนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันว่า Winya สิพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำหม่องใดท่ากระเสริมอยู่ตรงไหนเดี๋ยวพาไปลุยนะครับ ครับคลิปนี้ Winya มีอย่างไรขอบคุณครับ